เอ้ยเดี๋ยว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  ดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตดปุ้งปุ้งเลย ใครตดปุ้งปุ้งอ่ะลูกฮะ ฮะ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ครับพี่อ้วน พี่อ้วนครับ พี่อ้วนครับ พี่อ้วน พี่อ้วนครับผม พี่อ้วนครับ โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นหมูอ้วน หมูอ้วนครับ อีฟันสองซี่ โอ้ย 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 โอ้ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้วครับ เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร โอ้อยากจับนมเองอยากจับนมเอง ว้าย อ้วกไหล โอ๊ย ไปให้มามีไปกินข้าวปะไปให้มามีไปกินข้าวปะ